คำเจอเนื้องอกที่เต้านมข้างซ้ายค่ะ
ฝั่งซ้าย
ค่ะ
คลำคำแล้วเจอ
ค่ะ
ตอนนั้นตอนแรกที่คลำเจอนี่ขนาดเท่าไหร่ฮะ ที่รู้สึก
2 เซนแล้วค่ะ
ประมาณ2 เซน
ค่ะ
ชั่งใจตัดสินใจว่ามันคือมะเร็งละ
100% เลยค่ะ
ยังไม่ทันได้ไปหาหมอเลยนะ
ค่ะเพราะว่ามันเป็นก้อนแข็งๆอะค่ะ
ที่บ้านมีใครเป็นมะเร็งมาก่อนไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี รู้ตัวทำใจได้
ค่ะ
แล้วยังไปหาหมอไหมฮะ
ไปค่ะ
ไปหาคุณหมอคุณหมอวินิจฉัยว่ายังไงคะ
คุณหมอก็ขอเจาะ เอาชิ้นเนื้อไปตรวจก่อนนะคะ
อืมอืม
ครั้งแรก พอตรวจเสร็จเขาไม่แน่ใจเขาก็ขอ บอกมันไม่ชัดนะคุณหมอขอผ่า ชิ้นเนื้อไปตรวจอีกพอผ่ารอบสองเอาไปตรวจบอกเป็นมะเร็ง นอนโรงพยาบาลอีก2 วันได้เอาผลไปตรวจอีก เขาขอผ่าอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สาม
อืม
ผ่าเอาก้อนเนื้อออก นอนโรงพยาบาลได้อีก3 วันบอกคุณอภพร เที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายนะคุณหมอขอเลาะต่อมน้ำเหลืองเอาอีกแล้วแล้วคุณหมอรอบสุดท้ายนะ4 รอบแล้วได้บ้างเงี้ย
แต่ไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลเลย
ไม่ได้ออกยิงยาวเลย
นอนยาวเลย ตอนนี้เริ่มใจเสียยัง หรือสบายสบาย
รอบสุดท้ายผ่าไม่ได้ความดันขึ้น200
โถ่เอ้ย นึกว่าเจ๋ง ใจเสียเหมือนกันนี่
เฉยๆค่ะแต่คุณหมอบอกคุณไม่ได้เฉยหรอกนะความดันคุณขึ้น200
ก็แง่ละคุณหมอล่อผ่าไปสามรอบแล้วยังรอบที่สี่มาต่อมน้ำเหลืองอีกเป็นใครใครจะไปทนไหวล่ะใช่ไหม
ค่ะ
พอผ่าเสร็จก็จะต้องทำเคมีบำบัด
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ทำเคมีบำบัดกี่โดสครับกี่ครั้งคุณหมอบอก
ที่แรกคุณหมอ บอกว่า8 ครั้งค่ะ
8 ครั้งที่จะต้องไปให้คีโม
ค่ะ ให้คีโม
อ่าฮะแล้วเสร็จแล้วพี่ไป ยังไงฮะ
พอไปได้ ครั้งที่6ครั้งที่7หมอเลยบอกว่าพอแล้วนะ มันดีแล้วคุณหมอว่าอย่างเงี้ยแต่เข็มไปทำเข็มแรกก็ยังไม่ได้ทานบิม
อืมอืม
ก็กลับมาอูปากเปื่อยอุจจาระไม่ออกปวดหมดทั้งตัวประมาณ10 กว่าวันค่ะถึงฟื้น
ก็คือเป็นอาการข้างเคียงของการ
ค่ะให้คีโม
ให้คีโม
ค่ะ
อ่าฮะนั่นคือเข็มแรกๆเข็มแรก
เข็มหนึ่งเข็มที่หนึ่งเลย ค่ะ พอเข็ม
ระหว่างเข็มแรกมาเข็มสองเนี่ยใครเป็นคนมาบอกว่า
พอดีรู้จักกับ พี่คนหนึ่งก็บ้านอยู่ข้างๆค่ะ
ครับ
เขาขายผลิตภัณฑ์นี้เขาก็เข้าไปหาเลยก็เลยเออไหนๆเราก็เป็นแล้วเรา
อืมอืม
ลองดูซิมันจะ มันคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งอะไรเงี้ยก็เลย
อ่าฮะ
ลองทานดูพอไปให้เข็มที่
ไม่ตอนที่เขามาบอกเนี่ยเขามาบอกว่าไงให้ทานเพื่ออะไร
เราก็ได้ศึกษาอันนี้อยู่แล้วนะคะเปิดดูตามเน็ตตามอะไร
อืม อ่า
ก็มีหลายหลายตัวนะคะแต่มาเลือกตัวทานตัวนี้ดู
ครับ คือรู้สรรพคุณมันเลย
ค่ะ
ว่าจะช่วยทำให้คุณภาพ
ค่ะ
มันดีขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะก็เลยลองทาน
ค่ะ
แล้วลองทานสำหรับก่อนหน้า
ไปเข็มที่สองค่ะ
เข็มที่สอง สักกี่วันฮะ
เข็มที่สองจะ3 อาทิตย์ห่างกันก็ทานประมาณ2 อาทิตย์นะคะ
ประมาณ2อาทิตย์
ค่ะถึงจะไปอีกเข็มที่สองค่ะ
ก่อนที่จะไปให้เข็มที่สอง อ่ะเข็มสองผ่านไปได้ 3 วันฟื้น
ค่ะ ค่ะ3-4 วันก็ฟื้นแล้วค่ะ
ไม่ปากไม่เปื่อย
ปากไม่เปื่อยลุกขึ้น
ระบบขับถ่ายเป็นไง
ก็ค่อยๆดีขึ้นค่ะ
อืม
จะไม่อุจจาระแข็งอะค่ะ
ไม่ท้องผูก
มา
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
รับประทานอาหารได้
ได้
มีคลื่นไส้อาเจียนไหมฮะ
มีแรกๆนะคะวันสองวันจะขึ้นไส้ แต่ก็จะมียาหมอที่เขาหมอจะเตรียมไว้ให้นะคะพวกยาแก้แพ้ยาแก้คลื่นไส้อาเจียนพวกนี้นะคะ
อืม อืม อ่าฮะแล้วระหว่างนั้นก็ยังทานบิมไปด้วย
ทานนะคะ เช้ากลางวันก่อนนอนทาน
เช้ากลางวันก่อนนอน
ค่ะ
สี
สีเขียว
สีเขียวอย่างละมื้อละ
4 เม็ดนะคะ
มื้อละ4 เม็ดเลยนะฮะอาจารย์
ค่ะ
มากเกินไปไหมฮะ
ไม่ไม่ครับ
ไม่มากนะฮะอันนี้คือกรณีของผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง
คืออาจจะไม่จำเป็นแต่ไม่มากเกิน
ไม่มีมากเกินอ่าฮะ สี่สี่สี่ เสร็จแล้วอีกกี่สัปดาห์ถึงจะต้องไปให้เข็มต่อไปฮะ
3 สัปดาห์
ทุกๆ3สัปดาห์
ทุกๆ3 สัปดาห์ก็จะไปจะไปจะไป
อืมจนไปจนถึง
อย่างเงี้ย ค่ะ
สัปดาห์ที่
เคสที่เจ็ดหมอก็เลยบอกงั้นหยุดแล้วนะคะคุณเอา7 ครั้งก็พอครั้งที่แปดไม่ต้องแล้ว
แต่ระหว่างนั้นเนี่ยไม่มีอาการอะไรที่ ถูกปฏิเสธการให้คีโมถูกไหม
ไม่มี ค่ะ
พอ3 สัปดาห์ก็ให้ได้3 สัปดาห์ก็ให้ได้ให้ได้ตลอด
ให้ ได้ให้ได้ ค่ะ
ไม่มีพอหลังจากให้เสร็จก็ สุขภาพแข็งแรงดี
ค่ะ
ไม่
ทำงานก็ได้ทำงานบ้านทำงานอะไรได้หมดอะค่ะ
มีเปรียบเทียบกับเพื่อนที่ไปหาหมอคล้ายๆกันไหมฮะ
คล้ายๆกันค่ะแต่เขาบอกว่าทำไมคุณแข็งแรงกว่าคนอื่นคุณเป็นอะไรคุณไป รับประทานอะไรมาอะไรทำนองนี้ก็เล่าให้เพื่อนฟังนะเพื่อนที่ไปหาหมอด้วยกันก็บอกว่าฉันทานในตัวเนี้ยสนใจไหมอย่างเงี้ยเนี่ยแต่ก่อนนี้ฉันอย่างงู้นอย่างนี้นี่พอฉันทานในตัวนี้มาฉันดีขึ้นนะ
อืม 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 อืม
ก็ ให้เบอร์โทรศัพท์ให้อะไรให้เล่าให้เขาฟังหมดทุกอย่าง
อืมของพี่อาภาพรมีปัญหาผมร่วงไหมฮะ
มีค่ะตั้งแต่เข็มแรก15 วันแรกเลย
15 วันแรก
ค่ะ
ร่วงเยอะไหมฮะ
ไปหมดทั้งหัวเลย
โอ้โห
นั่งอยู่เงี้ยลมพัดนี่มันปลิวออกข้างหลังเลย
ฟังดูขำนะขำนะ เริ่มใจเสียไหมฮะ
นิดหน่อยค่ะ
โอ้โหสตรีเหล็กจริงๆนะเนี่ย
เรามองลงไปเห็นพระท่านเดินมาท่านยังหัวโล้นทั้งปีเลย
อยากให้ผู้ป่วยที่ต้องเจอกับโรคมะเร็งเนี่ยคิดอย่างพี่อาภาพรนะ
ค่ะ
เออต้องเชิญไปให้บรรยายให้กำลังใจกับคนที่ป่วยเหมือนกันนะว่าใจมันต้องมาก่อนอันดับแรกเลย
ค่ะ ค่ะ ทุกวันนี้ไปโรงพยาบาลนะคะคุณหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยจะพาไปเป็นพรีเซนเตอร์ ทุกจุดทุกจุดทุกจุด
นั่นเยี่ยมมาก
ค่ะ
แล้วรู้แล้วไม่กลัวเหรอว่าถ้าเกิด ผมมันไม่กลับมา
ก็เห็นกลับมาทุกคน
อ๋อก็เห็นว่ากลับมาทุกคนเออแต่เราก็ไม่ได้กลัวไม่ได้กังวลอะไร
ค่ะ ไม่อายด้วยหัวโล้นเดินไปเฉยเฉย
อืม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 จากกรณีอย่างนี้เนี่ยคุณภาพชีวิตถือว่า
ครับ
มีภูมิคุ้มกันที่ สมบูรณ์
คือตอนนี้การร่วมด้วยช่วยกันระหว่างยาคีโม
ครับ
กับแคปซูลของเราที่ไปเพิ่ม ความสามารถของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในการจัดการกับเชื้อมะเร็งกับเซลล์มะเร็งเนี่ย
อืม ครับ
มันทำงานร่วมกันแล้วประสบความสำเร็จนะครับ
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าไปตรวจดูก็คงจะ มันไม่ค่อยมีแล้วล่ะไอเซลล์มะเร็งมันจะซ่อนอยู่บ้างอะนะฮะ
ครับ
แต่ถ้าเราใช้ยาที่ป้องกันแล้วไปป้องกันไว้ตลอดเวลาโอกาสที่มันจะโงหัวขึ้นมา ก็คงจะไม่ค่อยมีนะครับ
อืม
ก็คงจะต้องใช้ร่วมด้วยช่วยกันไม่ใช่ร่วมด้วยช่วยคีโมเลิกไปแล้ว
ครับ
ก็คงจะต้องเฝ้าระวังไม่ให้มันเกิดขึ้นมาเพราะเรากลายเป็นบุคคลพิเศษไปแล้วนะอย่าลืม
อืม
บุคคลพิเศษที่พร้อมที่จะมีเซลล์ปกติกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้
ครับ
ซึ่งพิเศษอย่างนี้เราไม่ใช่อยากจะได้แล้วนะฮะแต่ว่า
อืม
มันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ต้องพยายามสร้างความพิเศษมากกว่า
ครับ
ไปควบคุมไม่ให้ความพิเศษนั้นมาทำให้คุณภาพชีวิตเราเสียไป
สำหรับมะเร็งนะคะมะเร็งนี้เกิดจากการที่ระบบควบคุมการแบ่งตัวของเซลล์ภายในร่างกายผิดไปจากปกติ เพราะฉะนั้นเซลล์ก็จะแบ่งตัวอย่างรวดเร็วนะคะเกิดเป็นมะเร็งขึ้นมา จากผลการศึกษาของศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะคะเราพบว่าบิมสูตรสีเขียวเนี่ยสามารถเพิ่ม TH1 ได้ 2 เท่า เพิ่ม TH17 ได้ 5 เท่า และเพิ่ม TH9 ได้ 2 เท่า ซึ่ง TH ทั้ง 3 ตัวนี้ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้ทำงานดีขึ้น เพราะฉะนั้นร่างกายจึงสามารถจัดการกับเซลล์มะเร็งได้
และนี่คือผลการวัดนะครับในห้องแลบของเรานะครับเราก็จะพบว่า คนที่กินแคปซูลสีเขียวนะฮะจะมี TH1 เพิ่มขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้งซึ่งแทนด้วยสีเหลืองนะครับก็ความสามารถในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมก็จะดีขึ้นในขณะเดียวกันครับเมื่อเราวัด TH17 นะครับเราจะพบว่าเพิ่มขึ้น 5 เท่าทีเดียวในกลุ่มผู้ที่ใช้แคปซูลสีเขียวเมื่อเทียบกับกลุ่มที่แค่กินแคปซูลแป้งนะครับ ต่อมาครับเราก็ยังพบว่า TH9 เพิ่มขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นความสามารถของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในการจัดการกับเซลล์มะเร็งก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับเรายังมีการศึกษาเกี่ยวกับน้ำมังคุดสูตรบิมของเรา มันสามารถชะลออาการของมะเร็งได้ เพราะว่า มันมีปริมาณสารมาตรฐานของ GM1 ที่สามารถทำลายผนังเซลล์ของมะเร็งได้อย่างประสิทธิภาพ แล้วก็มีสาร alpha hydroxy acid ที่ดักจับกับธาตุเหล็กอิสระได้ทำให้เซลล์มะเร็งไม่สามารถเอาธาตุเหล็กไปใช้ในการเร่งการขยายตัวให้เร็วกว่าเซลล์ปกติในร่างกาย แล้วก็มีปริมาณมาตรฐานของ alpha hydroxy citric acid ที่จะไปดักจับกับเอนไซม์ที่เซลล์มะเร็งต้องใช้ในการสังเคราะห์ไขมัน ให้เป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบของเยื่อบุผนังเซลล์ นอกจากนี้ครับยังมีปริมาณมาตรฐานของสารโพลีแซคคารายด์ที่หยุดการแพร่ขยายของเซลล์มะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย จากการที่มีสารมาตรฐานของสารทั้ง 4 ในการทุกครั้งของการผลิต น้ำมังคุดสูตรบิมของเราก็สามารถชะลออาการของมะเร็งได้นะครับ และนอกจากนี้เมื่อเราวัด ดูว่าน้ำมังคุดของเราที่ผู้บริโภคดื่มเข้าไปแล้วทำให้เม็ดเลือดขาวแต่ละเม็ดแต่ละ TH เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร เราก็พบว่า TH1 จะมีมากกว่าหรือมีเด่นกว่า TH2 ซึ่งเป็นลักษณะของการเพิ่มภูมิต้านทาน เชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกและมะเร็งในร่างกายได้ แล้วก็ยังมี TH9 เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็เป็นตัวที่เพิ่มความสามารถของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในการจัดการกับเซลล์มะเร็งได้เช่นกันนะครับ เมื่อใช้ร่วมกันนะครับ บิมสูตรสีเขียวและน้ำมังคุดบิม ก็เสริมประสิทธิภาพกัน แล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งดีขึ้นอย่างรวดเร็วครับ